สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้นะครับผมจะพามาดู เขี้ยวหมูแปลกนะครับ นะเขี้ยวหมูป่านะครับแต่ทรงแปลกๆนะครับ นะมีอยู่ สองเขี้ยว นะครับ เป็น เขี้ยวล่างนะครับ เนี่ยดูลักษณะ นะครับ เอฟ ซี อาจจะสงสัยนะครับว่า มันแปลกยังไง นะ ความแปลกที่ผม พูดก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ย แปลกนะครับ เนี่ยลักษณะ นะครับ จะเป็นเหมือน งอกๆนะครับ ปกติแล้ว นะครับเขี้ยวหมูนะครับ มันก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับลักษณะแต่อันนี้มันมัน มันก็แตกไปนะครับส่วนนี้นะครับที่แตกนะ ปกติ มันก็จะไปทรงนี้เลยนะครับเนี่ยดูดู ดูฝั่งนี้นะครับ จากโคนไปถึงปลายนะครับก็จะเป็นทรงลักษณะนี้นะ แต่อันนี้ นะครับ สองเขี้ยวนี้นะครับ ความแปลกแตกต่างนะครับก็ถือว่าเก่านะครับเนี่ยถือว่าเก่าแตก จะแตกหลุดไปนะครับ เนี่ย นะครับ ดูดีๆนะครับก็จะเป็น เกล็ดเกล็ดเกล็ดนะครับก็จะเป็นเกล็ดนะเนี่ย นี่เลยนะครับนี่คือความ ความแปลกที่ผมว่านะครับ นะ ส่วน เขี้ยวนี้ก็ นะ จะเป็นส่วนโคนนะครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับที่ว่า แปลกนะครับที่ผมบอกว่าแปลกนี่นะครับดูนะครับเนี่ย อันนี้คือ เขี้ยวหมูเขี้ยวล่างนะครับเขี้ยวหมูหมูตัวผู้นะครับ เป็นเขี้ยวล่างนะ เขี้ยวล่างหมูตัวผู้ก็ นะครับมีรูนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมแหย่ให้ดูนะครับ ว่า มีรูไปถึงไหนนะครับก็จะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นะ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ก็ ตันนะครับน่าจะถึงประมาณนี้นะครับ ก็เขี้ยวนี้ไม่ถือว่าตันนะครับเป็น นะเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติที่เขี้ยวหมูมันจะ มีรูเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันมีความแปลกก็คือตรงนี้แหละครับเนี่ย นะครับ นี่จะเป็นลักษณะของความแปลกนะครับที่ผมบอกว่าแปลกนะปกติมันก็จะเป็น ทรงลักษณะอย่างนี้นะครับจาก ปลายถึงโคนนะครับ ส่วนปลายเขี้ยวนะครับเนี่ย เหมือนจะมีรอยฝนยานะครับเนี่ย ดูลักษณะนะครับ น่าจะเป็นฝนทำยามานะครับเขี้ยวนี้ก็น่าจะ มีความเก่านะครับ นะความเก่าความแปลกนะครับคน เฒ่าคนแก่โบราณนะครับก็เลย เอาไปฝนทำเป็นยา รักษาโรค สำหรับคนเฒ่าคนแก่อยู่ ยัง ยังไงอะ เขาเรียกว่า ยังไง อ่า ผมก็ อธิบายไม่ถูกเนาะเหมือนคนเฒ่าคนแก่ที่เขา ทำเขาใช้ รักษายานะครับ รักษาทำเป็นยารักษาเป็นพวกไข้พวกอะไรต่างๆนะครับ ที่ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขา ยังใช้เป็นยานะครับ นะเนี่ยรอย ฝนยาทำยานะครับน่าจะรักษา คน มาหลายคนแล้วแหละนะครับปกติมันต้องยาวไปกว่านี้นะครับปกติมันต้องยาวกว่านี้นะแต่นี่มันมัน ก็เหลือแค่นี้นะครับผมได้มานะ อันนี้คือความแปลกนะครับที่ผมบอกว่าความแปลกก็คืออยู่ตรงนี้แหละจุดจุดโฟกัส นะครับจุดจุดโฟกัสของความแปลกนะเขาก็เลย เอาไปทำยา นะครับ ก็เลยเอาไปทำยา นะจุด จุดของความแปลกนี่แหละนะครับส่วน เขี้ยวนี้ก็ เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดตรงนี้นะครับเนี่ยเกล็ดเกล็ดนะครับ ความแตกต่างที่บอกว่าแปลกนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะมี เหมือนจะตันนะครับ นะ ลองศึกษาดูความ แปลกแตกต่างนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ พาไปดู เขี้ยวหมูตัวเมียนะครับ ว่ามัน แตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างเขี้ยวหมูตัวผู้กับเขี้ยวหมูตัวเมียนะครับมันมันมันจะแตกต่างกันยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ศึกษาแค่ความ แปลกเฉยๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายพิเศษนะครับ นะไม่มีอะไรพิเศษมากมายก็แค่ ความแปลก ของเขี้ยวเฉยๆถ้าจะพูดเอาง่ายๆถ้าเป็น คนนะครับถ้าเป็นคนก็จะไปแนวในทางของ คนพิการนะครับถ้าเป็นหมูนี่ก็อันนี้นี่นี่มันมันเป็นหมูก็จะเรียกว่า เขี้ยวหมูพิการนะครับ นะถ้าคนเขา พูดกันแบบง่ายๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับก็ให้ดูแค่นี้แหละยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับก็เพื่อจะได้ไม่ พลาดคลิปต่อไปนะครับจะได้เป็นขวัญและกำลังใจ เพื่อที่ผมจะได้ หาอะไรที่ว่า แปลก นะครับที่แปลกๆได้มาให้ เอฟ ซี ได้ ดูได้ศึกษากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ